ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับของวันเสาร์ที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับจากคลิปที่เคยทำเกี่ยวกับ บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้ทำลงไปตั้งแต่ เริ่มแกะกล่องนะครับแล้วก็มาจนถึง ลุ้นว่าจะมีการเกิดใบที่มีความด่างบนพื้นใบหรือไม่นะครับ วันนี้นะครับก็มีน้องได้ สอบถามเข้ามานะครับเข้ามาพูดคุยมาร่วมแชร์ประสบการณ์มาร่วมเก็บข้อมูลนะครับว่าของผมนี้ที่เลี้ยงอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะ นำมาแชร์ลงคลิปนะครับอาจจะเป็นความจริงมากน้อยเพียงใดนะครับเป็นข้อมูลที่โต้แย้งได้หรือไม่ยังไงก็เอาไปใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาและก็เลี้ยงดูบอนสีต่อไปนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ของผมนะครับก็เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับที่ซื้อมาในช่วงนั้นอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับในกระถางสี่นิ้วนะครับผ่านมาตอนนี้ก็ย่างเข้าเดือนที่หกนะครับ ซึ่งก็ การด่างนะครับการที่จะมีใบด่างดูจะมีราคานะครับซึ่งในช่วงนั้นจะมีการขายนะครับ บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับที่เป็นตัวด่างซึ่งมีมูลค่าสูงมากนะครับ ส่วนสำหรับอย่างผมเองที่เรามีทุนไม่มากพอนะครับแล้วก็ เสาะแสวงหานะครับเราก็เข้าหาดูในเว็บในเพจที่เป็นบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับแต่เพื่อที่จะมาลุ้นว่าจะ ด่างในใบต่อไปหรือไม่นะครับวันนี้ก็มาร่วมแชร์ข้อมูลว่าในส่วนของผมเองที่ปลูกเลี้ยงอยู่นะครับซึ่งเลี้ยงในตู้อบนะครับ ได้ทำตู้อบบอนสีขึ้นมานะครับเลี้ยงบอนสีที่เป็นทั้งบอนกาบแล้วก็ บอนปกติทั่วไปที่สะสมอยู่ประมาณ สิบกว่าชนิดนะครับตอนนี้ก็เป็นตู้อบขนาดเล็กนะครับผ่านไปนะครับก็ รอดูใบที่เขาเติบโตขึ้นมานะครับก็จนช่วงนี้นะครับเข้าเดือนที่หกก็ยังไม่มี พบใบที่จะด่างขาวหรือด่างเหลืองนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ได้คำแนะนำนะครับจาก ท่านที่ปลูกเลี้ยงบอนสีอยู่ก่อนแล้วนะครับว่าถ้าหากจะให้มีความมั่นใจมีความแน่นอนในเรื่องของ ความด่างนะครับก็ต้องซื้อที่ด่างอยู่เลยนะครับตั้งแต่ใบแรกนะครับที่เราจะเอามาปลูกเลี้ยงต้องดูที่ใบแรกเลยอย่างนี้เป็นต้นเป็นข้อมูลจาก หลายท่านที่ปลูกเลี้ยงบอนสีอยู่ก่อนนะครับ แต่ในบางความคิดเห็นก็จะบอกว่า บอนสีเลือกเจ้าของนะครับอาจจะเคยได้ยินคำนี้อยู่นะครับว่าบอนสีเลือกเจ้าของนั่นก็คือเป็นการที่อาจจะเป็นความหวังนิดๆของผู้ที่ทุนน้อยในราคาที่ไม่สูงมากที่จะหวังว่าจะได้เห็น ความงามในลักษณะของใบป้ายด่างของบอนสีเมืองเกาะเกร็ดหรือบอนสี ตัวอื่นๆนะครับที่อาจจะมีป้ายมาทีหลังเช่น ชมพูทวีปอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นในช่วงนั้นนะครับก็จะมีราคาที่เราซื้อหาได้ก็จะเป็น ตัวที่ยังไม่ด่างนะครับนั่นก็เลย ผ่านมานะครับก็มาแชร์ประสบการณ์ซึ่ง ความหวังต่อไปของคนที่ทุนน้อยนะครับอย่างผมเองก็ต้องรอดูว่าเราจะผ่าหัวแล้วเขาจะกลายมา เป็นด่างเหมือนกับ รุ่นก่อนของเขาหรือไม่นะครับที่ผ่ามาแล้วตัวเขาเองต้นนี้เองก็ ไม่มีการป้ายด่างขาวหรือด่างเหลืองนะครับดังนั้นหลายท่านนะครับที่ปลูกเลี้ยงอยู่นะครับก็คงจะมีข้อมูลที่แตกต่างกันไปนะครับ ข้อมูลที่ผมร่วมแชร์วันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับว่าเป็นการปลูกเลี้ยงที่เราเพิ่งเข้ามาเลี้ยงบอนสีเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งตลาดบอนสีคึกคักมากนะครับดังนั้นต้นนี้นะครับก็มาแชร์แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์โดยเฉพาะอาจต้องการที่จะตอบคำถามกับน้องที่ติดตามรับชม channel ปลูกไม้นะครับ เพื่อที่น้องจะได้ดูเปรียบเทียบแล้วก็ดูความต่างความเหมือนนะครับว่าต้นที่น้องปลูกเลี้ยงอยู่เป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งช่วงหนึ่งนะครับก็จะ มีความเห็นหลายท่านบอกว่านี่คือบอนสี พริกกับเกลือนะครับดังนั้นก็จนถึงวันนี้นะครับส่วนตัวผมเองนะครับก็เคยเห็นบอนสีพริกกับเกลือเฉพาะในรูปภาพเท่านั้นนะครับยังไม่มีต้นที่หามาปลูกนะครับที่มีข้อมูลชัดเจนมีแหล่งที่มาชัดบอกว่านั่นคือบอนสีพริกกับเกลือนะครับดังนั้น ต้นนี้เองผมจึงยังเรียกว่า เมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างอยู่นะครับดังนั้นก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเป็นคำตอบให้น้องด้วยและก็อัปเดตนะครับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ของบอนสี เมืองเกาะเกร็ดลุ้นด่างเมื่อห้าเดือนที่แล้วนะครับในกระถางสี่นิ้วนะครับช่วงนั้นราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับครับนี่คือ ต้นหนึ่งนะครับที่เราเองก็เฝ้าดูพัฒนาการเขาอยู่เสมอมานะครับ ครับคลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้มีมุ่งหวังเพื่อ ประโยชน์หรือมุ่ง กล่าวโทษเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงบอนสี ของหลายๆท่านแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่เอามาร่วมแชร์ข้อมูลเป็นประสบการณ์นะครับเพราะว่าบางครั้งข้อมูลที่เราจะหาได้ นะครับในการปลูกเลี้ยงบอนสีนั้นก็ยังมีจำกัดอยู่นะครับทั้งสายพันธุ์รูปลักษณ์และก็ความชัดเจนของเหล่ากอตระกูลเมื่อมีการแผลงเกิดขึ้นของกลุ่มบอนสีนะครับดังนั้นข้อมูลผิดถูกอย่างไรก็ หลายท่านที่มีข้อมูลที่เป็นผู้ปลูกเลี้ยงและก็ มีต้นทุนที่เป็นความรู้เดิมคลุกคลีและก็สามารถชี้ชัดได้ก็อาจจะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างอายุห้าเดือนย่างเข้าเดือนที่หกนะครับครึ่งปีผ่านไปนะครับครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ